สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันแรก วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้า นาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งวันนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าตามที่รายงานให้ทราบว่ามหาวิทยาลัยได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อสนองการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น และในปีนี้ได้มีโครงการพัฒนาท้องถิ่นแล้วหลายโครงการนั้น น่าสนใจและน่ายินดีอย่างยิ่ง เพราะมหาวิทยาลัยนี้เป็นสถาบันการศึกษาที่ตั้งอยู่ในทุกส่วนทุกภาคของประเทศ ย่อมจะมีความรู้ความเข้าใจในสภาวะความเป็นจริงของสังคม ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นเป็นอย่างดีโครงการพัฒนาที่มหาวิทยาลัยจัดทำขึ้น จึงเป็นไปอย่างถูกต้องเหมาะสมกับความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่ เป็นผลดีแก่การแก้ปัญหาและพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ตลอดจนเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศเป็นอย่างมาก บัณฑิตทุกคนของมหาวิทยาลัยนี้ทุกแห่งจึงควรจะพิจารณาให้เห็นประโยชน์และความสำคัญ แล้วร่วมมือร่วมความคิดอ่านกัน เป็นกำลังหลักในการประคับประคองส่งเสริมการปฏิบัติงานพัฒนาให้ทุกถิ่นทุกพื้นที่ในบ้านเมืองเรามีความเจริญมั่นคงในทุกๆด้าน จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สี่ คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก รวมทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ดำเนินงานเพื่อพัฒนาท้องถิ่นด้วยการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและคุณภาพการศึกษาโดยผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆอาทิการผลิตและพัฒนาครูสู่ความเป็นเลิศการยกระดับมาตรฐานการเรียนรู้และพัฒนาท้องถิ่นทำให้เกิดการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ชุมชนอื่นๆได้และยังเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนและสังคม นอกจากนี้ได้ดำเนินโครงการผลิตและพัฒนาครูสู่ความเป็นเลิศโดยให้ความสำคัญกับการผลิตครูให้มีสี่ลักษณะคือปฏิบัติดีความรู้ดีพลเมืองดีสอนดีรวมทั้งให้เป็นครูดีมีคุณธรรมจริยธรรมและมีความศรัทธาในวิชาชีพ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำนักเรียนนักศึกษาและผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โอกาสนี้ผู้ปกครองนักเรียนและนักศึกษาผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า รางวัลย่อมเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาเพราะเป็นหลักฐานพยานว่าผู้ได้รับได้ทำการต่างๆสำเร็จอย่างดีเยี่ยมสมควรยกย่องเป็นตัวอย่างอันดีงามให้เป็นที่ประจักษ์แก่มหาชนได้เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไปแล้วรางวัลเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสำเร็จเท่านั้นแท้จริงแล้วความสำคัญหรือสิ่งที่ผู้ได้รับรางวัลและผู้ที่มาชื่นชมควรจะได้คำนึงถึงก็คืองานการต่างๆอันเป็นเหตุให้ได้รับรางวัลนั้นว่าสำเร็จมาได้อย่างไรน่าชื่นชมยกย่องตรงส่วนใดจะได้ไม่เป็นการหลงดีใจอย่างไม่มีพื้นฐานอันควร จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายขจรจิตสุขุมมงคลรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษานำนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง ทุนการศึกษาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเพื่อการพัฒนาการศึกษาในภูมิภาคเอเชีย สอง ทุนการศึกษาพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าเพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคเอเชีย สาม ทุนการศึกษานามพระราชทานลุ่มน้ำโขงพิจัยของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียและข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถุงยังชีพและเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์ วันนี้ที่วัดดอนจำปาอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์นำโดยนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์กรรมการบริหารและประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ครอบครัวจาก ห้า ตำบล สามสิบเอ็ด หมู่บ้านของอำเภอโกสุมพิสัยที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่ราษฎรที่ไปรับถุงพระราชทานด้วยซึ่งต่างปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า พระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตร วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนพิบูลธรรมเวชวิทยาอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า สภานายิกาสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์นำชุดทานน้ำใจสภากาชาดไทยพระราชทานพร้อมน้ำดื่มไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอโพทะเลได้แก่หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่หกตำบลบางคลานตำบลท่านั่งและตำบลท่าบัวจำนวนหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดชุดและนำชุดทานน้ำใจสภากาชาดไทยพระราชทานพร้อมน้ำดื่มจำนวนสามร้อยยี่สิบเก้าชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลบางคลานและหมู่ที่ห้าตำบลบ้านน้อยอำเภอโพทะเลเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ต่างปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงห่วงใยราษฎรซึ่งได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้
ผู้แทนพระองค์เปิดงานเดอะมอลล์มหัศจรรย์แห่งพันไม้ครั้งที่ห้า วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสโปรดให้หม่อมราชวงศ์สมลาภกิติยากรเลขานุการในพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานเดอะมอลล์มหัศจรรย์แห่งพันไม้ครั้งที่ห้าณห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์สาขางามวงวานจังหวัดนนทบุรีซึ่งบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ภายใต้แนวคิดมหัศจรรย์ไม้ดอกนานาพันธุ์เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของต้นไม้ตลอดจนส่งเสริมและพัฒนากลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงต้นไม้ให้สามารถขยายพันธุ์ไม้ได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น ภายในงานจัดแสดงพันไม้หลากหลายชนิดกว่า สองร้อย สายพันธุ์ อาทิ ต้นรวงผึ้ง มะลิ ทิวลิปสยาม บอนสี ชวนชม โป๊ยเซียน กระบองเพชร และสับปะรดสี นอกจากนี้ยังมีการประกวดไม้ดอกไม้ประดับนานาชาติ ชิงถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสและการออกร้านจำหน่ายต้นไม้ และอุปกรณ์การเพาะเลี้ยงแบบครบวงจรด้วย
หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่สาธารณะ วันนี้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆและประชาชนจิตอาสาในโครงการหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจได้รวมพลเพื่อถวายความเคารพและปฏิญาณตนเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนที่จะไปร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ซึ่งในวันนี้ได้ดำเนินการพัฒนาคลองเปรมประชากรคลองมหานาคบริเวณกรมทหารสื่อสารโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังข้าราชบริพารหน่วยข้าราชการในพระองค์หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กำลังพลจากกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตป้อมปราบเขตบางซื่อเขตดุสิตและสำนักงานระบายน้ำกรุงเทพมหานครร่วมกันขุดลอกดินเลนกำจัดสิ่งปฏิกูลและวัชพืชที่หมักหมมเป็นเวลานานทำให้คลองตื้นเขินส่งกลิ่นเน่าเหม็นเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงและสัตว์มีพิษทั้งยังกีดขวางทางน้ำส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนในบริเวณใกล้เคียง เมื่อกำจัดดินเลนและสิ่งปฏิกูลแล้วจะทำให้การระบายน้ำคล่องตัวมากขึ้นพร้อมกันนี้ได้ร่วมกันทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์บริเวณบ้านเรือนประชาชนให้สะอาดสวยงามมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยหลังจากวันนี้จะขยายผลไปที่ลำรางถนนวิภาวดีรังสิตต่อไป ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารเลี้ยงประชาชนจิตอาสาและประชาชนและเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆที่ไปร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วย
หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท วันนี้ที่ศาลาการประเรียนวัดอินทราราม ตำบลตลุก อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ไปออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคและให้คำแนะนำด้านสุขภาพแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีประชาชนไปรับบริการรวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสาม คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อ กระดูกและข้อ โรคระบบทางเดินหายใจ และโรคผิวหนัง และมีผู้ป่วยส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจำนวน ห้า คน ในการนี้ได้มอบชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานแก่ราษฎรที่ไปรับบริการตรวจรักษาเพื่อใช้บรรเทาความเจ็บป่วยในเบื้องต้น ซึ่งต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยราษฎรเป็นอย่างยิ่ง พร้อมกันนี้หน่วยแพทย์ได้ออกไปเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงและมอบชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานแก่ผู้ป่วยด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ